กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในจังหวัดตากเดินทางไปรับหีบบัตรและอุปกรณ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากซึ่งขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมทุกด้านแล้วสำหรับการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ ล่าสุดยังไม่ได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตการเลือกตั้งหรือว่าการกระทำทุจริตค่ะ ขณะที่ชาวจังหวัดตากระบุว่าอยากได้ผู้บริหารที่เข้ามาพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับชาวบ้านพร้อมกับการกระจายอำนาจและสร้างการมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่จะไม่เกิดผลกระทบกับชาวบ้าน สำหรับจังหวัดตากเองมีผู้สมัครสองคนค่ะคือนางอัชราทวีเกื้อกูลกิจผู้สมัครนายกอบจจังหวัดตากเบอร์หนึ่งและพันตำรวจโทอนุรักษ์จิรจิตเบอร์สอง
ทำให้เกิด การใช้น้ำอย่างเพียงพอเนาะก็ได้ยินมีผู้สมัคร ออกนโยบายแนวนี้อยู่ซึ่งคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะในการที่จะให้คนในพื้นที่มีน้ำบริหารจัดการมีน้ำใช้มี การปรับสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้ได้รับการกระจายโดยทั่วไปทั่วถึงเนาะซึ่งคิดว่าการที่ การที่จะพัฒนาตรงนี้แล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าการออกแบบการ การดำเนินการต่างๆเนี่ยซึ่งคิดว่า ชาวบ้านเนี่ยควรจะมีส่วนร่วม
เช่นเดียวกับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในพื้นที่ต่างๆก็ทยอยเดินทางไปรับหีบแล้วก็อุปกรณ์การเลือกตั้งที่บริเวณที่ว่าการอำเภอครับเพื่อที่จะเลือกตั้งกันในวันพรุ่งนี้บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับมีประชาชนบางส่วนเข้าไปสังเกตการณ์ด้วยสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์การเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครสามคนครับก็คือนายอัครเดชทองใจสดอดีตนายกอบจ แชมป์เก่าเบอร์หนึ่งครับนายทิปไตยแสงรักเบอร์สองและนายเจรวิทย์แก้วกำพลเบอร์สามครับ
ก็อยากได้ไฟส่องสว่าง ตามข้างทางครับบางที่มันยังไม่มีมันมืด แถวที่อื่นนะ แล้วก็พวกถนนอะที่ชำรุดอะอยากให้เขาซ่อมแซมเร็วๆไงฮะ ส่วนมากจะเป็นถนนนะเยอะครับ
เพราะเพราะอะไรยังไงถึงอยากให้ซ่อมแซมครับพี่ที่ผ่านมา
โอ้มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยพี่อุบัติเหตุบ่อย พวกกันก็ลงขาลงถ่ายคลิปถ่ายลงมาดูมันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะไงพี่ มันชำรุดบ่อย แล้วก็ไฟส่องสว่างผมอยากได้แค่นั้นนะพี่มัน